เคยถามตัวเองไหมโยมว่า เอ๊ะทำไมฉันอยากจะได้ดีทำไมไม่ได้ดีสักที ทำไมฉันอยากจะก้าวหน้า ทำไมไม่ก้าวหน้าสักที เหตุปัจจัยสำคัญอันหนึ่งคือความเชื่อมั่นในตนเอง พอเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันสามารถทำได้และฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ เราเลยไม่ลงมือทำ บางคนก็หวังว่า จะมีคนเห็นด้วยก่อน บางคนก็คิดว่าสักวันหนึ่งนะถ้าฉันพร้อมกว่านี้ก่อน เก่งกว่านี้ก่อน ดีกว่านี้ก่อนฉันค่อยลงมือทำการที่คิดแบบนั้น การรอแบบนั้นสุดท้ายก็ไม่ได้ทำ เพราะมันไม่มีวันที่เราจะรู้สึกตัวเองเต็ม ในความรู้ในความเข้าใจ มันไม่ง่ายที่จะถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นระหว่างที่เรายังไม่ฉลาดยังไม่ได้เก่งเต็มร้อยเนี่ย เราทำไป เราเรียนรู้ไป ลองผิดลองถูกไป และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอันไหนไม่เก่งก็พัฒนาตัวเองไปให้เก่งอันไหนไม่รู้พัฒนาเองให้รู้อันไหนไม่ชำนาญฝึกตัวเองให้ชำนาญ เท่านี้เอง ถ้าเรารอให้เรารอบรู้ทุกๆเรื่อง ใน งานที่ต้องทำ ต้องให้เก่งทุกๆด้านในอาชีพที่ต้องรับผิดชอบในภารกิจที่ต้องจัดการ เราจะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะการที่เราจะเก่งในเรื่องไหนเราต้องลงสนามถูกไหม นักฟุตบอลที่ซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆก็เก่งได้ แต่ไม่มีใครสามารถจะชำนาญ ฟุตบอลโดยการอ่านหนังสือ โดยการเอาแต่ฟัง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 หรือเอาแต่ดูคนอื่นเล่น ไม่มีนักวาดรูปคนไหนที่อาศัยแค่การอ่าน หรืออาศัยแค่การดูคนอื่นวาดรูปและตัวเองจะเป็นคนที่วาดรูปได้เก่งได้ดี ไม่มีนักร้องคนไหนที่ไม่เคยจับไมค์แล้วร้องผิดผิดถูก แต่เริ่มด้วยการแบบฟังเพลงเยอะๆอ่านหนังสือเพลง ไม่ เราจะอ่านมากอ่านน้อยไม่สำคัญนั่นคือเราลงสนามฝึกฝนหรือเปล่าร้องจริงๆหรือเปล่า พลาดจริงๆหรือเปล่า แล้วพอเราเรียนรู้เราฝึกฝนเราทำแล้วทำเล่าอย่างเงี้ยมันก็สำเร็จได้ อาตมาเป็นคนหนึ่งที่บรรยายธรรมใช่ไหมบางทีก็พูดผิดพูดถูก ไม่จำเป็นต้องรู้ในเรื่องนั้นชัดเจนก็ได้ขอให้เรามั่นใจ หลายคนคาดหวังว่าทำครั้งแรกมันต้องสำเร็จสิไม่สำเร็จก็ท้อใจ ไม่เลยนะไม่เลยความจริงคือ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรายังไงมันก็พลาดอยู่ดี ต่อให้เราฟังมาดี ต่อให้เราอ่านมาดีมันก็มีโอกาสพลาดได้ ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา แต่พลาดแล้วเราหยุดหรือเปล่าล่ะ เราท้อหรือเปล่าล่ะ เราถอยไหมถ้าเราไม่หยุดไม่ท้อไม่ถอยเราไปต่อข้างหน้า ก็สำเร็จได้ เพราะฉะนั้นลองมองดูในชีวิตของเราเนาะว่าอะไรที่เราอยากจะไปให้ถึงอะไรที่เราอยากประสบความสำเร็จอะไรที่เราอยากเก่งอยากชำนาญ ชัดเจนกับมัน ลงมือทำทุกวันทุกวันทุกวัน อย่าดูถูกตัวเอง เพราะ กรุงโรม ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว หนทางหมื่นลี้ ก็เริ่มจากก้าวแรกถูกไหม และก้าวไม่หยุด ก้าวแล้วก้าวเล่าก้าวแล้วก้าวเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันดีแต่ระหว่างทางนี่แหละมันมีล้มมีเฉไปนอกทางมันมีเหนื่อยมีล้าเนี่ย คนที่ยังคงทำอยู่ต่างหากที่จะไปถึงเป้าหมาย ส่วนคนที่ ปวดเมื่อยมีล้ามีล้มขมำแล้วหยุดเดิน แล้วเปลี่ยนใจเปลี่ยนเส้นทางแน่นอนเขาไม่มีทาง ประสบความสำเร็จในเส้นทางนั้นหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเราหวังความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดคือ ทำเต็มที่ ทำให้เพียงพอและทำสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ด้วย ไม่ว่าเรื่องไหนๆสำเร็จได้ทั้งสิ้น นะช่วงนี้อาตมาฝึกภาษาจีนเนาะก็มีประสบการณ์ ภาษาจีนหลายๆคำเลยที่แบบเป็นคำใหม่นะ เรียนรู้คำใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยแบบมันจำไม่ได้ <laughs> พอจำไม่ได้แล้วก็ ทำผิดตอบ แบบฝึกหัดผิด พอเราตอบผิดเราจำได้นี่ว่าเราตอบอันนี้ผิดตอนหลังมาเจอบททดสอบอันอื่นเนาะไปดูคลิปอื่นๆที่มันออกเสียงเรื่องนั้นหรือพูดคำคำนั้นขึ้นมาอย่างเช่นคำว่า ฟังเจี้ยนอย่างเงี้ยฟังเจี้ยนไปเจอฟังเจี้ยนใช่ไหมทีแรกนึกว่าจำได้แล้วอุตส่าห์จำละพอเจอแบบฝึกหัดเอาตอบไม่ได้ตอบผิดอีกพอตอบผิดก็จำได้อีกจำก็ไปเจอคลิปวิดีโอที่เขาพูดถึงศัพท์นี้ โดยที่ไม่ต้องแปลเลยนะเราก็รู้เลยว่าอ๋อมันแปลว่า การค้นพบหรือเจอ ฟังเจี้ยนอย่างเงี้ยแล้วก็คุ้นเคย แล้วเอามาพูดอีกพูดให้โยมฟังอย่างเงี้ยมันก็จะตอกย้ำให้เราได้จำได้แม่นขึ้น พอเจออีกครั้งหนึ่งก็แม่นยำ ถ้าเราฝึกเขียนก็จะเขียนได้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเราเองก็ รักการพัฒนาเนาะเพราะการที่เราไม่รักพัฒนาเนี่ยภาษาพระท่านเรียกว่าความประมาทในธรรม ซึ่ง ไม่ดีไม่งามเนาะการไม่ประมาทในธรรมเนี่ยเป็นมงคลใน38ประการเนี่ยเป็นข้อข้อหนึ่ง นะ การไม่ประมาทในธรรมนั่นคือ เป็นสิริมงคลกับชีวิต ไม่คิดว่าเองดีแล้วเก่งแล้วฉลาดแล้ว คนที่หลงคิดเองว่าดีแล้วเก่งแล้วฉลาดแล้วจะหยุดพัฒนา หยุดขวนขวาย หยุดมุ่งมั่น ก็ฉันดีแล้วไง เพราะฉะนั้นเราฝึกนะเรียกว่าไม่อิ่มต่อความรู้ ขวนขวายศึกษาขวนขวายพัฒนาตนเองอยู่เนืองๆชีวิตมันจะตื่นเต้นมีชีวิตชีวามีความสุขกับการเรียนรู้กับการฝึกฝนกับการลองผิดลองถูกแล้วก็เผื่อใจไว้ด้วยว่ามันจะอาจจะพลาดอาจจะล้มเหลวนะอาจจะไม่สำเร็จนะในตอนแรกๆนะ เผื่อใจไว้เลย แล้วก็ลุยต่อไปลุยต่อไป วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ขอทุกท่านมีความสุขและรักในการฝึกฝนตัวเอง เจริญพร